วันนี้เราจะมาสร้างซิม ซิม ที่ชื่อว่า อริสรา เริ่มจากการกรอกนามสกุล นามสกุลของเธอ คลิกสร้างซิม ป้อนข้อมูลให้เธอ ชื่อ
อะไรนะ
คือว่าสีผิวที่มันให้มาตั้งแต่ต้นนี้คือเหมาะสมแล้วเราก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เลิศ คือแบบ หน้าเนี่ย คือเราจะสร้างหน้าให้เธอเอง คือแบบหน้าที่มีให้มันเกาะกอกอะค่ะ คลิกขั้นที่สามข้ามไปเลย แบบหัวนี่เดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนทีหลัง เราคลิกใบหน้าเต็ม เลือกให้เธอ เออ แบบ เธอ สวย คือผู้หญิงที่เราจะสร้างนะคะ คือจะมีลักษณะเด่นคือ ริมฝีปากของเธอจะอวบอิ่ม แล้วก็มีความสวยงามมาก เราต้องสร้างให้ดี เอาแหละ เมื่อใบหน้าเสร็จก็มาต่อที่คิ้ว คิ้วบาง โก่ง โก่ง
คนจ๊ะ ก็ได้จ้ะ เขียนเลย
ดาด
อย่า เขาไม่เข้าใจเราค่ะ ไม่เข้าใจ ไปดีกว่า ไม่
วางไว้ดิ
ไม่เกี่ยวไม่ไม่คุยกับเขาเลยอ่ะ
มาถึงดวงตา สีน้ำตาล
เขาไม่ตาดำ
มันไม่มีสีดำ ตาโต ไม่เธอตาตี่
มีสี่แล้วนี่แม่ง
ใช่ใช่ คมสัน
ตามีสีสันด้วยเหรอ
<laughs> ชอบใจ
ตาค่อนข้าง ตาไม่หมุนลึกมากเลยอ่ะ มันลึกใส่ไว้ให้เขาอะ
จมูกของเธอ ไม่เล็ก ไม่ใหญ่ พอประมาณประมาณนี้ สร้างท่อจมูกให้เธอหายใจได้ถนัด ใช่
แบบนี้เลยถึงจะหมุนง่ายๆ
จมูกจะบังปากอยู่แล้ว มาถึงที่ปาก ปากใหญ่ ห้อยหน่อย ยิ้ม นั่นแหละ คือเธอ
เป๊ะมาก
นั่นแหละ คือเธอ เป๊ะค่ะ
ปลายคางแหลม
คางแหลม สเปคผู้ชายในฝันของทุกคน
ผู้ชายในฝันนี่มัน
เอ้ย ส สเปคของผู้ชายทุกคน นั่นแหละค่ะ เลิศค่ะ คางแหลมค่ะ เลิศค่ะ เอาแหละ แล้วก็กลับมา
ที่ทรงผม
ทรงผม ผมดำ
ถูกไหมพลัง ไม่แดง
เหมาะค่ะ คือมันมีหลายสี แต่แบบสำหรับเธอคือสีชมพูนี้สวยมากค่ะ
เข้าตัวดำหัว
เริ่มเอิมใส่แว่นให้เธอ แว่น แบบที่เธอใส่
แม่
โอ้ พระเจ้า
แต่ไม่หายที่ว่า
มันคือแว่นนี้มันเป็นแว่นเดียวที่ใส่พอดีตา คิ้ว
ไม่มีค่ะเพิ่งบวชเสร็จมา
คิ้ว อ c เซสซอรี่ก็
แม่แต่งด้วย
เอิ่มถึงใส่ไปก็ไม่เห็นอยู่ดี ไม่ต้องใส่หรอกค่ะ
แต่งหน้า
แต่งหน้า
ดูว่าหน้าเธอดำแต่ว่าเขาไม่ขาวขึ้น
เราจะทำให้หน้าเธอขาวโดยการแต้มบลัชออน
นี่นะคือฉันฉันก็เธอหน้าดู ดำแล้วเรา ดำ
ขาวเป็นจุดๆคือเธอเป็นกระ
นี่ต้องขาวเก็บแล้วขอบตา ขอบตาดำ
แล้วก็ปรับแก้มด้วยสีเขียว ปรับตา ลิปสติก เธอสวย เธอทาสีไหนเธอก็สวยค่ะ
เงาวับเลย
นี่ค่ะ
เห็นจริงเว้ยเมื่อกี้
เหมือนแบบ สวยมากค่ะ สีเขียวก็ดูดีนะคะ เราจะทาสีชมพูให้เธอ
เธอดูเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจและ สีปากรูปเป็นแบบสวยงามมาก
แต่งหน้าไม่แต่งค่ะสวยอยู่แล้วมั่นใจค่ะเป๊ะค่ะ มาถึงชุด คือเรามั่นใจเมื่อเธอใส่หัวนี้จะต้องมีชุดของเธอ นี่คือชุดซาดิสชอบใช่ไหมล่ะคะ ยิ้มเลยนะคะ อืม มีค่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
คุณรู้ไหมคะ
Dabuga.
ว้าว
ดูโตชิบหายเลย
ดูนม ใหญ่เบอร์เลอร์เลยค่ะ เอาแหละแล้วก็มาชุดเข้าสังคมกันบ้างนะคะ
เป็นแค่ตัวนี้ขัดกันชิบหายเลย
เปล่าเธอเลิศมากค่ะ ชุดเข้าสังคม ชุดเข้าสังคมของเธอ
Mustapari Parara.
ดูดีเกินไป
Mm.
สวยเกินไป เธอไม่เหมาะกับของอย่างนี้ เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิงไทย เธอจะต้องแต่งกายแบบไทยๆ
Mm. Iwo.
ไม่ต้องเป็นสีชมพูสิ
สีชมพูบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิงไทย
นี่มันขยะมัน
ชุดชั้นใน
เลยดูดมออกอะ
ปกติคือเธอก็ไม่ค่อยใส่อะไรนอนใช่ไหมคะ ประมาณแบบนี้ เลิศค่ะ
Dabo.
เราต้องแต่งให้มัน ไม่โป๊หน่อย เพื่อปกบังทัศนียภาพของคนดู ใส่แบบนี้ไปก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้น
มาถึงชุดนอน ชุดนอนที่ใส่ก็คือปกติเธอก็ไม่ใส่อะไรนอนอยู่แล้ว แต่เรา
Kodusha.
จะพยายามเลือกตัวที่เหมาะสมที่สุดให้กับเธอ
เออรู้ว่านอนกับชุดชั้นในนี้มันตัวเดียวกันเลย
แบบนี้ค่ะ
Tibalu.
คือปกติเธอไม่นอนตอนกลางคืนนะคะ เธอจะออกไปหากิน ชุดว่ายน้ำ
ชุดนี้ก็เหมาะนะ
ชุดที่เหมาะกับเธอนะคะ
ต้องเป็นสีชมพูหรือไม่ก็ต้องสีแดง
บิกินี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะแนะนำค่ะ
มีหลายทางเลย
นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้ใหม่ดิ ไม่โคตรกลมกลืนอะดูดิไม่รู้จะใส่ชุดว่ายน้ำมาไหนที่แล้วอะ
แนะนำค่ะ
อะไรชอบอะไร
ต่อไป ชุดกีฬา
ตัวนี้สวยมากเลยอะ
เลิศค่ะ
ไม่เหรอ
อะไร ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ไม่ได้
Bosku.
ไม่รู้เขาไม่ให้ที่จะได้หรอ ไม่ได้
ไม่ได้ที่ไหนล่ะ
โอเค เมื่อกี้มีการรบกวนนิดหน่อย ชุดกีฬา เรามีตัวเลือก ตัวนี้
ええ、また。
ตัวนี้ หรือตัวนี้ แต่ติดใจตัวนี้มาก คือสีแบบเป๊ะอะ มันเข้ากับปาก โอเค มาถึงชุดออกนอกบ้าน อืม ชุดนี้แล้วกัน
Sakabobo?
ดูแล้ว ดูเหมาะกับหัวเธอ มาถึงบุคลิกและปณิธาน เอาเอาออกมาให้หมด
Nikashama.
เราจะได้แบบ
Ato.
เลือกได้ง่ายๆ บุคลิกของเธอเลอะเทอะ เธอ เป็นลูก ผู้หลักผู้ใหญ่ เธอต้องเข้าสังคมเก่ง
Mago.
เธอขี้เกียจ ใช่ เธอขี้เล่นไหม ประมาณนี้ บุกวิ่งสุภาพ ก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะ
Osh.
ก็ประมาณนี้
La Toma. Mashu.
โอเค เยอะไปหน่อย เพิ่ม เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน
Yeah. Foshto.
เป็นคนที่เลวมาก
ความปรารถนา พึงพอใจ ครอบครัว รักโรแมนติก ความรู้ ร่ำรวย ชื่อเสียง คือเธอ เธอเป็นคนที่สวย ก็เลยมีผู้ชายมารักเธอบ่อย เพราะฉะนั้นก็รักโรแมนติก ลักษณะที่ชอบ เธอ ชอบผู้ชายร่างกายบึกบึน
แล้วเธอก็ชอบ กลิ่น
และเธอ อืม เธอไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นเธอก็ไม่เกี่ยง เหม็นค่ะ ลักษณะที่เกลียด เธอเนื่องจากเธอเป็นคนขี้เกียจ เธอเลยเกลียดการทำความสะอาด
เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งเกลียดการเกลียดคนขยัน
เสร็จเรียบร้อย คลิก ถูก และนี่ก็คือ ครอบครัวที่เราได้มานะคะ คลิกถูกแล้ว กดตกลงรับครอบครัวถ่ายรูปแชะ เสร็จแล้วครอบครัวสิริรังสี